Welcome back
อ้าวเฮ้ยกูทะลุหินได้ด้วย
Welcome back to Animal Revolt Battle Simulator.
วันนี้เราก็มาอยู่ใน Dinosaur Park แล้วซึ่งวันนี้เราเล่นตัวละครทีเร็กกันนะครับนะซึ่งอันนี้ผมจะเรียกว่าลูก GM นะกันนะครับนะ
โอ้โห
ฉายายิงจัดๆเลยนะครับไปดูกันเลย โอเคนะครับก่อนที่เราจะไปเล่นนะผมขอเคลียร์ไดโนเสาร์ให้หมดก่อนว่าแต่ตรงนี้ทำไมต้นไม้มันสั่นนี่นะ ผมปรับ wind effect เยอะเกินไปนะครับนะต้นไม้มันก็เลยโคตรสั่นเลย <laughs> ภาพอาจจะกากหน่อยนะครับนะแต่ว่าทีเร็กนั้นมี3 skin ด้วยกันนะครับโดยจะมีสีดำสีแดงและก็สีเขียวนะครับซึ่งสีที่ผมว่ามันน่าจะมีอยู่จริงก็แค่สีดำนี่แหละแต่สีแดงกับสีเขียวนี่มันเป็นสีที่แบบ ตกทั้งสีมานะ <laughs> ตกทั้งสีตาบ้าไอเนี้ยของจริงไอเนี้ยแม่งคือทาสีนะทีเร็กทาสี บางคนอาจจะคิดว่าทีเร็กนั้นน่าจะเป็นไดโนเสาร์ที่มีขนใช่ไหมครับซึ่งผมขอบอกเลยว่า ก็อาจจะนะครับนะเพราะว่าทีเร็กนั้นเป็น กึ่งนกนะครับนะมันไม่ใช่สัตว์เลื้อยคลานนะไดโนเสาร์ไม่ใช่สัตว์เลื้อยคลานแล้วก็ไม่ใช่นกนะครับนะแต่เป็นกึ่งระหว่างนกกับสัตว์เลื้อยคลานซึ่งเรามาดูประวัติกันก่อนเลยดีกว่าทีเร็กนั้นเกิดเข้ามาในเกมครั้งแรกตั้งแต่ตอนที่เกมนั้นเพิ่งเปิดเลยนะครับนะซึ่งมันโคตรเก่งและเก่งที่สุดในเกมนะตอนนั้นเลยโดยราคาตอนที่มันเข้ามาแรกๆมีถึง แต่ก็ค่อนข้างจะสมส่วนอยู่แหละเพราะว่าสมัยนั้นไดโนเสาร์เลือดโคตรเยอะ damage โคตรแรงนะครับหลังจากที่ไดโนเสาร์มาเยอะขึ้นเรื่อยๆราคามันก็เริ่มเพิ่มเป็น190นะโอ้โห190 ดอลลาร์โคตรแพงเลยซึ่ง skill ของมันไม่มีอะไรเลยแค่กัดกัดกัดให้โดนนะแค่กัดให้โดนแล้วก็จับขึ้นมาใส่ใส่แค่นั้นเองนะครับซึ่งข้อเสียมันก็อยู่ตรงนั้นแหละเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่กัดโคตรยากนะกัดกว่าจะเดินแต่ละครั้งนี่แล้วก็มีการรีเมคนะครับนะให้หน้าตามันดูเหียกมากขึ้นนะครับส่วนราคานี่พุ่งทะยานไปถึง200และเป็นตัวละครแรกที่มี skin นะครับโดยมี3 skin คือดำน้ำตาลและเนื้อนะครับพอโคโลมาก็ราคาลดเหลือ140แล้วก็มีการรีเมคอีกแล้วซึ่งก็เป็นการอัปเดตครั้งสุดท้ายของปี63เลยนะครับแถมเป็นอัปเดตสำคัญด้วยจะไม่ให้เรียกว่าลูก GM ได้ยังไงล่ะซึ่งราคาอยู่ที่65เหรียญนะครับนะซึ่ง skin นั้นก็ไม่มีผลนะครับ เอาแล้วครับทีนี้ต้องมาเจอกับลูกศิษย์ไอ้คอยนะครับนะกอริลลายักษ์นั่นเองนะครับซึ่งเป็นเวอร์ชันเก่านะหัวโหม่งเข้าไปดิต่อยซ้ายฮุกขวานะผมบอกแล้วอู้ อ้าวตายนะครับเพราะราคามันน้อยกว่ากอริลลายักษ์ถึง15เหรียญเลยนะทีเล็กมีราคาที่165เหรียญส่วนกอริลลายักษ์นั้น180และถ้ามันแพ้กอริลลายักษ์ก็คงไม่เรียกว่าลูก GM นะครับนะเพราะว่าส่วนใหญ่นะอัตราส่วนใหญ่ประมาณ 80% ที่มันสู้กับกอริลลายักษ์เนี่ยมันชนะนะครับนะเพราะมันเป็นตัวละครที่กัดแรงที่สุดในเกมแล้วทีเล็กนะบทได้ทุกอย่างและเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อที่เก่งที่สุดในโลกแล้วนะครับถ้าว่าตามประสิทธิภาพที่แท้จริงนะครับนะบอกเลยว่าถ้ากอริลลาไม่ใช่ท่าสอนมาแล้วนะครับท่าสอนไม่จำบอกเลยว่าใครโดนท่านี้ไปเนี่ยเลือดลดรัวๆแต่ว่าทีเล็กนั้นเก่งกว่านะครับนะอันนี้คือผมไม่ได้อัพเลยนะคือทีเล็กแม่งละลายทุกอย่างได้จริงๆนะครับนะกัดใครแม่งก็เจ็บอ่ะกัด1วิแม่งเลือดหายไปหมดถึงตอนนี้มันต้นไม้มันไม่สั่นไหวแล้วนะครับมาดูกันต่อนะครับนะทีเล็กนี่บอกว่ากัดได้แบบเลือดสาดนะครับนะซึ่งมันกัดแล้วกัดไม่ปล่อยด้วยมันอาจจะปล่อยนะแต่ว่ามันกัดทีนี่กระดูกหักบอกเลยนะครับถึงมันจะไม่มีในเกมนี้ก็เถอะซึ่งมาดูกันใครจะชนะโอ้โหเลือดลดตายนะครับนะถือว่าค่อนข้างจะสูสีแต่ว่าทีเล็กนี่มีโอกาสชนะมากกว่า โดนทีมนะ บอกเลยว่าทีเร็กเลือดเท่ากอริลลาคือ 3,000 เลยนะครับ แล้วบอกเลยว่าโอ้โหโหดสุดๆเลยครับ165 เหรียญนี่แบบ คือ GM มันตั้งราคาน้อยเกินไปนะครับนะ มันต้อง 175 เหรียญนู่น ถึงจะสมส่วนหน่อยนะครับ ก็คือบักตุ๊กเคอัปเกรดนั่นเองนะ ผมปรับเลือดตัวเองให้กลายเป็น10คูณ10นะเลือด3,000นะมาดูว่ามันจะกัดประมาณไหน โอ้โห ดูดิ ดูมันกัดดิ เนี่ย มันกัดมันจะขยิบแล้วก็ กระเด็นนะครับนะ ABS นี่บอกว่าโอ้ยไม่นะให้ดูว่าทีเร็กมันกัดกัดสะบัดสบายสะบังสะบัดแล้วก็ตกนะครับนะไม่ ABS กูตาย เลือด300ปกตินี่กัดแป๊บเดียวจริงๆนะครับนะแค่2วินาที3วินาทีก็พังแล้วนะไม่ใช่พังดิก็ตายแล้วนะ <laughs> กูเลยเวเป็นเครื่องยนต์เลยลองปุ๊บบัตรโบดำดูนะครับนะเลือด200จัดการไปย้ำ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 ตายนะครับนะทีเล็กนั้นมี skill นะการที่มัน reskin มาใหม่ remake มาใหม่เนี่ยทำให้มันเก่งขึ้นนะครับนะ มันกัดโอกาสกัดได้ง่ายนี่ไงครับ skill ของมันนะคือการฟาดนั่นเองนะครับเวลาโดนอะไรรุมเยอะๆเนี่ยมันจะใช้ skill การฟาดแบบนั้นเองนะครับนะอย่างนี้เลยใช้หัวฟาดนะครับนะเวลามาเยอะนะครับนะนี่คือการลดปัญหานะเวลาโดนรุมมันก็จะฟาดแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นมันจะโดนรุมและเก่งนะครับเพราะว่าทีเล็กนะตัวค่อนข้างจะใหญ่และตัวยาวนะครับนะทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยเพราะฉะนั้นถ้ามันโดนรุมนะครับนะมันมีทั้งหางมันโดนทั้งฟาดหางฟาดขาฟาดตัวนะบอกเลยว่าเจ็บหนักนะครับนะถ้าเจอสปาร์ตันนี่มึงไปหวั่นมานานแล้วนะนี่ครับนะถ้ามันกัดไม่โดนเยอะๆนะครับนะมึงจะตายแล้วมึงรีบใช้ skill อย่างนั้นแหละโอ้โหกระเด็นหายตายหมดเลยนะครับนะแล้วมันทำให้มันชนะศึกนี้มาได้นะครับนะเพราะว่ามันมี skill นี้นั่นเองนี่เลยบอกเลยว่าไม่ต้องมีหัวก็ฆ่าได้นะเกือบตายนะถ้าโดนไฟทีเดียวน่าจะตายความพิเศษของลูก
แล้ว
GM มันคือมันเป็นสัตว์เลื้อยคลานประเภทไดโนเสาร์เพราะฉะนั้นมันจะโดนล็อกกี้ทีเดียวไม่ตาย2เม็ดนะครับนะเพราะว่าพวกสัตว์เลื้อยคลานมันจะชนะพวก mage นะครับนะ ผมขอย้อนกลับมาเวอร์ชันเก่านิดนึง อันนี้คือเวอร์ชันเก่านะครับนะถ้าสังเกตก็คือยังมีไอ้พวกเนี่ย Orc Lord ยังไม่มาเลยนะครับ ไม่ก็ Hydra ยังเป็นเวอร์ชันเก่าอยู่เลยทำไมผมถึงย้อนไปเวอร์ชันเก่าเดี๋ยวผมอัพเลือด FPS เป็น100นะครับนะซึ่งมันจะไม่มีสีแดงนะเวอร์ชันเก่าอ่ะถ้าเป็นเวอร์ชันใหม่มันจะบอกชัดเจนเลยว่ามีสีแดงขึ้นมานะครับ โอเคนะผมมีเลือด300,000นะครับนะก็คือคูณ1,000นั่นแหละอ้าวกัดไปกัดไม่โดนนะไอ้คิดเด็กครับดูโอ้โห critical ทีเดียวตายเลยนะครับนะ ก็คือคุณเลือดเยอะเท่าไหร่คุณโดนทีเล็กกัด critical ทีเดียวตายผมลองอัพเลือดให้ max ที่สุดเลยนะนี่เลยเอาไม่ใช่นี่ดิ9 9 9 9 9อย่างนั้นเลยนะครับซึ่งบอกเลยว่าเลือด FPS นะครับนะไม่สามารถตีเป็นตัวเลขได้นะครับนะเพราะว่ามันเยอะเกินไปนั่นเองแต่ทีเล็กนะครับดูมัน critical โอ้โหครึ่งหลอดโอเคนะโอ้โหโคตรโหดนะครับนะ critical อีกทีนึงตายเลยโอ้โหโคตรโหดนี่นะครับเลือดผมตะกี้นี้แบบตีเป็นตัวเลขไม่ได้มันเกินล้านนะครับนะเนี่ยแบบโคตรเยอะเลยแต่มันเป็นตัวที่มีอีก skill นึงที่ผมขอแนะนำก็คือ skill one shot นะครับนะซึ่งมันไม่เหมือน critical นะก็คือเนี่ยอย่างนี้นะเนี่ยมันจะสะบัดอย่างนี้ตายเลยนะครับนะ one shot มันเป็น skill จำพวกใหม่ที่ผมเพิ่งอาจจะตั้งได้ประมาณไม่กี่สัปดาห์นี้ที่ผมเพิ่งสังเกตนะว่ามันมี skill นี้นะครับพอดีผมเห็นพวกฝรั่งมันใช้กันนะครับนะก็คือไม่มีเลือดกระเซ็นแต่ว่าโจมตีทีเดียวหายนะครับนะซึ่งมันโหดกว่า critical อีกนะครับนี่แหละลูก GM แต่รู้สึกว่าพอเป็นเวอร์ชั่นใหม่แล้วนะครับนะมันจะไม่มี skill นั้นแล้วนะแบบ skill critical ทีเดียว ครึ่งหลอดอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า skill ออกเหวี่ยงนะครับนะมันยังมี skill เหวี่ยงไม่ตาย <laughs> ไม่ใช่ skill นี้เหมือน skill อันนี้มันจะเอาออกไปแล้วในเวอร์ชันใหม่นะครับนะถือว่าดีนะเกมจะได้ไม่มีตัวโกงเกินไป เอาแล้วนะครับตอนนี้พวกโอปป้าเกาหลีนะครับนะคิมแทยองคิมซอกจิงมินยุนกิกูว่ามึงหนีเหอะจองกุ๊กกูรู้ว่ามึงเก่งที่สุดจองกุ๊กมึงวิ่งเลยโอเคนะพวกนี้นะมันก็จะเป็นพวกโอปป้าไปบักทังโซเวียตนันเหวี่ยงนะครับนะไอ้นี่มันอัพเลือดมานะครับนะเนี่ยร่างกายเราแข็งแรงเราไม่ต้องกลัว กูโดนจับเราไม่นะจิมมี่จิมมี่อะไรนะกูจองกุ๊กเว้ย <laughs> กูจิโฮมันชื่ออะไรอ๋อเหวี่ยงอะไรวะนะโอเคโอเคตอนนี้ครับวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยโอ้โหทีเล็กแม่งโคตรโง่นะเอ้ย RM เป็นหัวหน้าทีมไม่ใช่เหรอแกต้องมาช่วยน้องๆมาตรงนี้เลยวิ่งวิ่งงั้นแหละวิ่งให้เร็วกว่านี้ RM อะไรถือร่มทำไมวะเนี่ยอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละช่วยทีมเอาไว้นั่นแหละไอ้ห่ามึงไม่ได้ช่วยประโยชน์อะไรเลยเฮ้ยเฮ้ยเอาแกไอ้จองไอ้เจโฮปมึงมานี่มานี่วิ่งวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาเอ้าโอ้โหติดร่มไอ้โอ้ยไอ้ควาย เอาแล้วครับคราวนี้เอาทีเล็กมาเอาใหม่เอาใหม่ เอาแล้วนะครับคราวนี้ทีมทีเด็กต้องมาเจอกับพวกมิกกี้เมาส์นะครับนะหรือว่าพวก werewolf นั่นเองนะครับนะ <laughs> เอาเลยจังหวะนี้แหลกสุดๆเลยนะครับนะแต่ว่าโคตรโหดเลยครับนะฝูงทีเล็กพวกนี้มันมีหัวหน้าด้วยนะครับนะเป็นหัวหน้าตัวสีแดงกับตัวสีเขียวนะครับนะตัวสีแดงนี่คือ full damage ตัวสีเขียวนะครับเป็น full เลือดนะครับนะซึ่งไอตัวสีดำก็คือพวกตัวธรรมดา1คูณ1นะครับนะซึ่งพวกนี้คิดได้ข้อกันรัวๆเลยไอ้เสียงแล้วมันเหมือน ASMR ก็ฟินดีเหมือนกันนะครับโอ้เสียงมันฟินมากแล้วไอ้ตัวนั้นตกไปแล้วมา <laughs> โอเคนะครับสถานการณ์ตรงนี้ยังทรงๆอยู่นะครับนะ มันพูดติดเชื้อน้อยลง <laughs> ไม่ใช่โอเคนะครับทีเล็กบอกตัวนี้กัดคิดเขา ตายนะครับไอ้ที ตายอีกแล้วโอ้โหไอ้ตัวนี้เกาะหาง <laughs> ยังไม่ตกไว้ ตายโอเคแพ้ไหมเอาตัวอะไรตัวไอ้ตัวนี้ตัวโอเคนะครับแพ้หมดเลยพวกมิกกี้เมาส์ไม่สามารถหยุดยั้งฝูงทีเล็กได้ สำหรับทีเล็ก full damage ก็จะมี damage อยู่ที่ 6 แล้วก็เลือดอยู่ที่ 3 นะครับนะส่วนทีเล็กเลือดนะครับก็ตรงข้ามกันเลยเลือดอยู่ที่ 6 ส่วน damage ที่ 3 ก็คือนี่นะครับนะสีเขียวตัวถึกส่วนสีแดงคือตัวกัดแรงนะครับซึ่งถ้าถูกอัพมามันก็จะกลายเป็นสีแดงนะครับนะตัวเลขซึ่งเมื่อก่อนมันเป็นอย่างนี้โอเคมันดูกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะนะครับระหว่างหัวหน้า 2 ตัวนะกัดแล้วไอ้พวกนี้ไม่มีเพศนะครับนะผมก็ไม่อยากให้ใครเป็นเพศผู้เพศเมียหรอกเพราะว่ามันคงไม่ <laughs> ไม่พูดดีกว่าโอเคนะครับนะสีแดงบอกกูกัดหัวแล้วสีเขียวบอกเสียเปรียบอย่างหนักนะครับนะไอ้พวกนี้นั่นไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันนะครับตัวหนึ่งกัด6เลือด6ตัวหนึ่ง เลือด3 3อะไรไม่รู้นะครับแต่ก็ถือว่าค่อนข้างใกล้เคียงกันก็คือ9คูณ9นะครับจังหวะนี้ว่าไงครับ เอาสีเขียวบอกกูกัดคืนแล้วนะเลือดลดอยู่ตั้งนานนะครับนะครึ่งหลอดก็มาดิโอ้โหมีการเหวี่ยงด้วยครับนะเป็นการเหมือนสเกิร์ตเลยนะครับนะแต่ผมยังไม่ได้รีวิวโอเคตอนนี้กัดใครเป็นผู้ชนะสีเขียวเลือดนิดเดียวสีแดงเข้ามากัดนะเรียบร้อยแล้ว สีแดงแพ้สีเขียวนะครับนะ ก็คือสายถึกนั้นโหดสาย damage เลยเนี่ย T-Rex มันต้อง full damage สิโอเคนะครับ T-Rex ต้องสองตัวต้องมาเจอกับคู่ปรับตลอดกาลอย่างหัวหน้ากอริลลายักษ์นะครับนะซึ่งหัวหน้ากอริลลานี่คือ นี่พอไปก่อนนะ10คูณ6เลยนะครับนะแต่มันมีแค่ตัวเดียวไงผมก็เลยเอาเลือด damage เยอะๆเลยนะครับส่วน T-Rex มันมีหัวหน้า2ตัวไงเพราะฉะนั้นมันก็จะ ได้เปรียบ T-Rex จะได้เปรียบเกินไปนะกอริลลาก็จะแพ้เอานะครับคือบอกเลยว่าหัวหน้ากอริลลาเนี่ยก็มีความโหดเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะตอนอัปเดตมาใหม่มันก็จะเก่งกว่า T-Rex แล้วนะครับนะเพราะว่าราคามันเยอะกว่า T-Rex เยอะเลยโอ้ยโดนหัวหมอกเลย <laughs> ตายฮะโอเคนะครับเหลือตัว full damage ที่กัดเข้าอยู่ตัวเดียวเอา โอ้โคตรเท่โอเคนะครับต่อมาหลังจากที่เจอหัวหน้าไปแล้วก็ต้องมาเจอกับพวกแจ็คสันนะซึ่งพวกนี้นะ damage คูณ3นะครับนะแต่เลือดคูณ1ก็คือบางแต่ damage โคตรแรงเพราะไอ้พวกนี้มันเก่งลุมนั่นเองเหมือนสปาร์ตันเวอร์ชันอัปเกรดนะครับนะมาเลยอยากเป็นสไปเดอร์แมนกับทอมหรือว่าแจ็คสันนะโจมตี <laughs> โอ้แม่งยิงใหญ่กับสไปเดอร์แมนนะครับนะแต่นี่คือสไปเดอร์มังกี้เหมือนเบนเทนเลยโอ้โหไอตัวเลือดน้อยนี่โคตรเสียเปรียบนะครับนะโอ้โหดูดิมันกัดแต่โดนมันเลือดน้อยไงมันโดนลุม ซึ่งถึงมันจะมีท่า skill นี้นะแต่มันก็ไม่ได้แรงมากนะไอ้ skill ฟาดตัวเนี่ยจังหวะนี้ตัวใหญ่แค่ตัวเดียวว่าไงนะครับนะเรียบร้อยนะครับนะไอตัวเลือดเยอะตายไอพวกนี้มันลุมโหดโอเคนะครับต้องมาเจอกับอันนี้นะครับโอ้โหกอนะครับนะแต่ไอพวกกอนี่คูณ1หมดเลยนะครับนะไอพวกตะกี้มันคูณ3ไงอาจจะโกงเกินไปซึ่งกอบอกเลยว่าเอามาจำนวนที่ไม่ได้น้อยเกินไปไม่เยอะเกินไปนะครับนะน่าจะพอดีอยู่นะครับโอ้โหปล่อยลอยเลย แต่ตกไอตัวนี้นะว่าไงกัดแรงก็จริงนะแต่กอมันเลือดน้อยไปทุนเดิมอยู่แล้วก็กัดแรงไปก็ไม่มีประโยชน์นะครับนะ เรียบร้อยแล้วโดนกอฟาดหลังหักคอขาดขาพับแต่ตัวนี้นะว่าไงมาดิมาดิกัดกอ critical นะกอเป็น unit ขั้น2เอาไอตัวนี้เป็นไรวะเนี่ยเอากอมา โอ้โหเหลือเลือดนิดเดียวจริงๆนะครับนะไอตัวเลือดถึกเนี่ยแม่งเหลือตัวสุดท้ายตลอดนะครับนะเนี่ยแสดงว่าใน team fight ไอตัวนี้คือมีประโยชน์มากเลยนะครับเอาแล้วก็คราวนี้นะมันต้องเจอกับพี่โตสีมันสามต้นตาซึ่งมันมีหัวหน้าด้วยนะครับนะหัวหน้าตัวนี้ผมก็สร้างมานานแล้ว 7.5 คูณ 7 เลยนะครับนะก็คือโหดกว่าพวกทีเล็กอีกเอ้าตายแล้วหนึ่งอ่ะ สู้หัวหน้าไม่ได้หรอกหัวหน้าไอ้โตมันโคตรโหดเลยนะครับนะโอ้โหดูหัวหน้ามันดิมันต่อยหางต่อยโอ้โหโดนปิวนะหัวหน้าโอเคเหลือตัวนี้นะไอตัวนี้มันก็กัดแรงอยู่นะครับนะกัดคูณ3เนี่ยกัดโตแป๊บเดียวก็ตายแล้วนะครับนะแต่หัวหน้าโตเลยบอกว่าเฮ้ยพวกเราอาชีพภาษาต้นตา แล้วมันก็ตายมันเหลือเองทีเดียวนั่นแหละโจมตีมันต่อยมันเดี๋ยวมันก็ตายแล้วใช้พลังแห่งอาชีพภาษามันต้นเดออีโนมาสามันต้นเดอ โอเคอย่างนั้นแหละโอ้ ล่วงเลย เอาละนะตะกี้ผมโกงทีเล็กมากเกินไปนะมันต้องมีลูกน้องด้วยนะครับนะถึงมันจะเป็นลูก GM นะครับแต่จำนวนก็มีส่วนสำคัญที่สุดนะครับนะถึงมันจะเป็นตัวที่โดนลุมเก่งแต่มันก็โอ้โหไอตัวนี้กระโดดอะไรของมึงวะบอกเลยว่าใครอยากหา ASMR ฟังก็ฟังได้นะครับนะฟังไปยาว เป็นไงล่ะเอ้าหัวหน้าโตตายแล้วนะครับนะเหลือแค่ลูกน้องเอาตัวนี้กัดหาง <laughs> กัดหางไอ้ตัวสีเขียวนะเอามันกัดเอ้ยทรยศว่ะเอ้ยมันทรยศครับโอ้ยพวกนี้นี่เอาไอ้พี่โตบอกเอ้ยมาดิมาดิเข้ามาดิจะต่อยต่อยนี่เก็บสองโอ้โหโอ้โหพี่โตเก็บสองเฮ้ยมึงเก็บหัวหน้าสองตัวไอ้โตตัวนี้โหดเกินไปนะครับนะซึ่งก็เหลือลูกน้องมา2ตัวนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงนี้สำหรับการเล่นคอนเทนต์ทีเล็กนะบ๊ายบายแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับนะจะให้ผมเล่นตัวอะไรก็บอกมาได้ทุกตัวเลยครับให้ผมรีวิวตัวอะไรก็บอกมาที่ใต้ล่างคอมเมนต์ได้
เลยนะครับ
ครับแล้วก็มีอีกช่องนึงให้ฝากไปกดติดตามกันด้วยนะบ๊ายบาย